ต่อ20,000 ปนาร่อง แดงเลี่ยมต่อ แดงต่อร่องแดงซับมาแดงต่อเบิ้ลปนาแดงต่อเบิ้ลปนา แดงต่อเบิ้ลปนาแดงต่อเบิ้ลปนา ปันลอยร่องนะปันลอยร่องนะ แดงต่อเบิ้ลปนานะปันลอยร่องนะ แดงต่อเบิ้ลปนานะปันลอยร่องนะแดงต่อเบิ้ลปนานะปันลอยร่อง แดงต่อเบิ้ลปนานะแดงต่อเบิ้ลปนา เป็นมวยยังตัวแดงนี่ แดงต่อเบิ้ลปนานะปันลอยร่องนะ แดงต่อเบิ้ลปนานะแดงต่อเบิ้ลปนา ตัวดำเหี่ยวแตกแล้วนะตัวดำเหี่ยวแตก แดงต่อเบิ้ลปนานะปันลอยร่องนะแดงต่อเบิ้ลปนานะปันลอยร่อง
ชนมาชนมาทิ้งไว้นะ
เกยไปแดงเกยไปเกยไป วิ่งไป แดงโนดนนทิพย์นะตัวแดงโนดนนทิพย์ครับหรือว่าโนดตองไล่คุณ สองอามีร่องนะสองอามีร่อง ตัวแดงต่อร่องอาเรา สองอาร่องเราสองอาร่อง แดงต่อร่ามสองอาร่องนะ สองอามีร่องนะแดงต่อร่ามนะ วัวตรงนะวัวตรงนะ แดงต่อร่ามแดงต่อร่าม แดงต่อร่ามสองอาร่องนะแดงต่อร่ามสองอาร่อง เกยไปแดงเอา แดงต่อร่องอาแดงต่อร่องอา แดงต่อร่องอาซ่องร่องนะแดงต่อร่องอาซ่องร่องนะ แดงต่อร่องอานะแดงต่อร่องอาซ่อง ซ่องต่อเอาซ่องต่อเลยซ่องต่อเลยโอ้ยดำนักดำนัก เบิ้ลปนาต่อเลยแดงต่อเบิ้ลปนา ปันลอยต่อเลยแดงต่อปันลอยแดงต่อปันลอย ดำวิ่งดำวิ่ง แดงได้ไม้เดียวแดงได้ไม้เดียวแดงได้ไม้เดียว แดงได้ไม้เดียวครับ ตามสเปคเลยนะครับแดงได้ไม้เดียวนะครับแดงได้ไม้เดียว ไปตามการ์ดนะแดงได้ไม้เดียวนะสามายิงนะ โนดตองไล่พูนทรัพย์ยอดวิชานนทิพย์กับกายโกซ้ำเกลือบานก็วังครับ โนดแดงเป็นควายชนะนะปันมาเตอร์แดงว่าต่อเป็นควายชนะนะครับ แดงชนะนะครับ9 นาทีแดงชนะ
เป็นฝ่ายชนะ